นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีนักเรียนทุกคน เดี๋ยวครูจะมาแจ้งเกี่ยวกับตารางการฝึกซ้อมของเรา แล้วก็ แจ้งเกี่ยวกับอุปกรณ์ของเรา อุปกรณ์ของเราตอนนี้ขาดไปก็คือสนับแข้งนะ เรามีหมดแล้วนะครับ นวม แล้วก็ กระสอบทราย เป้ามือ แล้วก็เฮดการ์ดเรามีครบแล้ว ขาดแต่สนับแข้งอย่างเดียว สนับแข้งเนี่ยมันสำคัญเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเข้าคู่ฝึกซ้อมเนี่ย อาจจะ บาดเจ็บร่างกายเราก็จะไม่สมบูรณ์ 100% ในการไปคัดตัว
พวกเราจะช่วยคุณครูได้อย่างไรกันคะ
เอาอย่างนี้กันดีไหม เราไปช่วยกันเก็บขวดไปขายที่ธนาคารขยะของโรงเรียนกันดีไหม
เออ ก็ดีเหมือนกันนะ
เออ ดี เราเห็นด้วย
ดี ดี
ดี พวกเราจะช่วยกัน
ใครจะทำก็ทำ กูไม่ทำ
ต้นข้าวมาเป็นคนดู มีปูมาสังเกตการณ์ ลำโพงก็คือต้นตาล ลำโพงก็คือต้นตาล เสียงหวานเหลือเกิน
คันนาก็คือเวที เวทีก็คือคันนา ก้านกล้วยเป็นกีตาร์ ก้านกล้วยมาเป็นกีตาร์ เอาไม้ฟืนมาเป็นไมโครโฟน
บางคนก็เป็นหางเครื่อง หางเครื่องทยอยกันมา บางคนก็เคาะกะลา บางคนก็เคาะกะลา มีดอกชบาเป็นพวงมาลัย สมชายเป็นคนตีกลอง สมปองเป็นน้องสมชาย นักร้องก็มีมากมาย โฆษกก็มีมากมาย
สบาย สบาย สนุก
ไอเสก ทำไมมึงไม่ช่วยเพื่อนเก็บ
เออ ใช่ ไอเสก ทำไมมึงไม่ช่วยเพื่อนเก็บ
แล้วทำไมกูต้องเก็บล่ะ
เอาวันนี้ครูมี ข่าวร้ายมาแจ้งกับทุกคนนะครับ เนื่องจาก เพื่อนของเรานะครับเวฟนะได้เกิดอุบัติเหตุในการซ้อมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทำให้ครูต้องนำเงินที่เราเนี่ยช่วยกันเก็บขวดที่เข้าธนาคารขยะ กับจำนวนเงินส่วนหนึ่งที่ครูกันไว้เป็นค่าเดินทางให้เราเนี่ย ไปรักษาเวฟ นะ ทำให้เราไม่มีเงินในการเดินทางที่จะไป คัดตัวนะในต้นเดือนหน้า ยังไงก็เราก็ให้เราฝึกซ้อมไปก่อนนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส เดี๋ยวเราค่อยไปคัดตัวกันใหม่นะครับ
เวฟเราขอโทษ เดี๋ยวเราหาเงินมาช่วย เรารู้ การคัดตัวมันสำคัญกับนายมากครูแบงค์นี่คือเงินที่ผมหามาได้ครับ
ครูดีใจนะเสก ที่เธอคิดได้ เงินจำนวนนี้มันอาจจะน้อย แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้ครูรู้ว่าเธอก็คิดถึงประโยชน์ส่วนรวม มากกว่าประโยชน์ส่วนตน ขอให้เธอตั้งใจซ้อม เงินจำนวนนี้เดี๋ยวครูจะนำไปรวมกับเงินที่เพื่อนๆเก็บได้ มีเพื่อนคนหนึ่ง ก็คือเสกของเรานี่แหละ เขาได้เดินเก็บขยะภายในโรงเรียนเก็บขวดเก็บวัสดุต่างๆ แล้วก็นำเงินมาให้ครู เงินจำนวนนี้มันอาจจะน้อย แต่ก็ทำให้เห็นว่า เสกเนี่ยเขาก็ คิดถึงประโยชน์ส่วนรวม ของชุมนุมเรานะครับ ภาพการฝึกซ้อมของเราที่ครูได้ถ่ายวิดีโอไว้ อัดคลิปไว้ ที่ครูไปลงในเว็บไซต์ ก็มีคนเห็น มีผู้ใหญ่ใจดีเห็นว่าเราตั้งใจซ้อมตั้งใจฝึกฝน เขาก็เลยให้เงินจำนวนหนึ่งมา ทำให้พวกเราเนี่ย ได้มีโอกาส ไปคัดตัวพวกเราได้ไปคัดตัวแล้ว